พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราก็จะคุมผ้ายางบ่อแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เผา เผาต่อ ต่อแล้วก็รอบๆนี้ก็จะเป็น เออ นี่อะไรแล้วนะ ขุด นี่ค่ะ ขุดบ่อบ่อประมาณนี้ ก็จะไปซื้อผ้ายางเนาะ นี่เราเดินสองรอบเนาะ รอบนี้เราก็วนมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะปูผ้ายางนะคะ บ่อเราความยาว ความยาวยังไม่ทราบว่าความยาวเท่าไหร่ น่าจะยี่สิบสอง ยี่สิบเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่ได้วัดเป็น เป็นกิจลักษณะเลย แต่ว่าความลึกนี่หนึ่งเมตรนะทุกคน หนึ่งเมตร หนึ่งเมตร นี่ อัปเดตไว้ก่อน พรุ่งนี้จะเป็นยังไง แล้วก็ตรงนี้ก็ปลูกมะม่วง เดี๋ยวก็จะกระโดดไปเนาะ อันนี้ก็ป่ากล้วยที่เราขุดคุ้ยขึ้นมา แล้วเอาเง่ากล้วยมากองไว้ มันก็เลยกลายเป็นกล้วยแตกง่าย แตกออกมาง่ายมากเลยกล้วย นี่จะเป็นกล้วยจากการขุดบ่อนี้ เอาโคนของกล้วยที่รื้อออกมาจากการขุดบ่อ เอามากองไว้นี้ ก็เลยกลายเป็นดอกกล้วยแตกเต็มหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่เต็มหมดเลย มีตัวกำลังสวยๆ อันนั้นก็จะเป็นมะม่วง มันไม่เกิด มันไม่มีลูก เป็นมะม่วง มะม่วงที่นี่มันไม่เหมือนมะม่วงภาคอีสาน ถ้าเป็นมะม่วงภาคอีสานมันจะมีลูกนะ ต้นไม่ใหญ่ก็มีลูก อันนู้นกล้วยน้ำว้าเครือใหญ่ใหญ่ อันวันนี้ก็ไม้สักที่เราปลูกตรงนี้ เพื่อให้นอนเปเนาะ ก็ปลูกตรงนี้กับต้นนั้น สองต้นเนี่ย ติดกันเป็นการนอนเปได้เลยนะคะ ประมาณ ประมาณนี้เนาะที่ได้มาอัปเดตวันนี้ มาดูหน่อไม้มันขึ้นหรือยังนะคะ ขึ้นหรือยังฝนตกไปสองรอบ ยังเลย ยังไม่มีหน่อไม้สักหน่อ แต่ถ้าหน่อไม้นี่ออกอร่อยนะ แกงหน่อไม้เนาะนะคะ ดูนะคะ คือเราตั้งใจที่จะทำนี่ จะทำบ่อตรงนี้แล้วก็กะว่า เราจะทำที่พักนั่งเล่น นะคะ เวลาได้กลับมาในสวนมันเหนื่อยๆเราก็จะมาเห็นงานที่เราทำอยู่ นี่กล้วยนี่คือสุกแล้วนะทุกคน กล้วยนี่สุกแล้วมันอร่อยนะ นะ นี่กล้วยสุก เห็นไหม โอ้ไม่มาก็ไม่เห็น ยายยาย ยายอยากกินกล้วย อันนี้กล้วยนี่อร่อยนะยาย กล้วยหินเนี่ย เนี่ยมันอร่อยอะยาย ยายเอากล้วย ยายฮะ เออยายเอากล้วยกินดีกว่า ยายกล้วยสุกแล้วอ่ะ เราทำยังไงเอากล้วยได้ เราเพิ่งมาเห็นเนี่ย นี่ยาย กินกล้วยดีกว่ายายเอ้ยกล้วยนี่อร่อยนะ กล้วยหินนะเราเพิ่งเห็นนะทุกคน มันไม่ได้เห็นกันง่ายๆเนี่ยมันมา มันมันมาแล้วงานมันเยอะนะในสวนเดินไปเดินมาสามสิบไร่ค่ะทุกคน เราเลยไม่รู้ว่ากล้วยมันสุกดูแต่ บางทีมันก็เน่าตรงนู้นก็มีกล้วย อันนี้ต้นหญ้าเขียวชอุ่มเลย ในสวนก็จะต้องรอรถไถรถไถก็ยังไม่มาอีกนะทุกคนวันนี้มาพูดบ่นให้ฟังว่าในสวนเกษตรผสมผสานปลูกสารพัดพันไม้นะ เออเดินมาในคอกไก่นี่มันมีกล้วย กล้วยกระด้านสุกเลยนี่เห็นนะ ยายเอาให้จอยตัดหรือยายจะตัด นี่กำลังจะถ่ายกล้องอยู่นี่ เดินมาเจอกล้วย แล้วเราก็จะ ได้อาหารเป็นกล้วยกล้วยแล้ววันนี้ เออ นั่นแหละ แล้วกล้วยนี่อร่อยนะบอกได้เลยฉันชอบกินนะ กล้วยนี่มันถ้าต้มเนาะยายเนาะ
อืมต้มอร่อย
โอ้ยต้มอร่อยมากๆเลย ให้มันลงมาแล้วนะ อันนี้ก็ปลูก ปลูกปลูกทิ้งไว้อย่างนี้แหละ ก็ได้กิน ยายอันนี้เก่าล้างนี่เขากินยังไงรู้ไหม
ไม่รู้กินไม่เป็นเนี่ย
ไม่เป็นผือฉันเห็นภาคเหนือเขาแกงเก่าล้างอยู่ เขาเอาไปแกง
ยอดมันไหมอ่ะ
ก็ยอดนั่นแหละนี่นี่เราจะ
ก็ยอด ก็หนม
ฮะ เออเนอะเนอะเนอะ นี่ต้นเก่าล้างทำยังไงกิน ยายบอกไม่รู้เนอะเอากล้วยไปกินก่อนแล้วกันนะ นี่นี่ นะทุกคน เออเราก็ ทำบ่อนั้นกับยายเหนื่อยเสร็จ ขุดบ่อเหนื่อยเสร็จมาเดินเลาะดูเห็นกล้วยสุกคาเครือ อ่ะดึงลงดึงลงไหมยาย เนี่ยยายก็ตัดเฉพาะกล้วยเนี่ย เนี่ย ตัดเฉพาะกล้วยตรงนี้ เดี๋ยว อ๋อนี่มันนี่นี่นี่กิ่งตัวนี้กิ่งตัวนั้นเอาดึงกิ่งนั้น ไม่ใช่กิ่งตัวนั้นน่ะกิ่งอันนี้นี่นี่
อันนี้ใช่ไหม
นี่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 ตัวนี้แหละมันทำให้ให้กล้วยไม่ลง
เดี๋ยวหมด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 
นี่
มันจะไม่ลง
นี่ อื้อฮือลงแล้วจ้า ได้กินกล้วยแล้วนะ เออวันนี้เราก็ได้เมนูกล้วยกล้วยเนาะ
อืม
กล้วยหินอร่อยนะมาลองชิมดูดิ
ไม่เห็นอร่อย
เออ นั่นเลย นะอันนี้ก็กล้วยกล้วยจ้ะทุกคนกำลังต้มนะโอ้พูดถึงแล้วอยากกินล่ะ
ต้มเลยกำลังต้มเลย